สวัสดีครับท่านผู้เข้าสอบความรู้รวบยอดแล้วก็สอบปฏิบัติการไอทีเพื่อคัดเลือกเป็นผู้เมืองภายนอกสมศทุกท่านนะครับ ก่อนที่ท่านทำการสอบนะครับผมขอชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องข้อตกลงแล้วก็ข้อปฏิบัติ ในการสอบครั้งนี้ก่อนนะครับ ข้อ1นะครับผู้มีสิทธิ์สอบนะครับเข้าห้องสอบตาม Meeting Code ที่ได้รับแจ้งจากสมศนะครับก็คือจากอีเมลที่ส่งให้ในวันศุกร์ที่ 22 เมษายน 65 ที่ผ่านมานะครับ โดยท่านต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าเป็นบัตรที่หน่วยงานราชการออกให้นะครับ พร้อมทั้งลงทะเบียนเข้าสอบโดยกรอกข้อมูลในลิงก์ที่สมศจัดเตรียมเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มแรกก็คือสำหรับผู้ที่สอบทั้ง2วิชานะครับก็คือสอบทั้งความรู้รวบยอดแล้วก็สอบ IT นะครับ แล้วก็กลุ่มที่สอบความรู้รวบยอดอย่างเดียวนะครับท่านลงทะเบียนครั้งเดียวนะครับเวลา 8:30 น.จนถึง 9:15 น.นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งครับสำหรับผู้ที่สอบ IT อย่างเดียวนะครับลงทะเบียนครั้งเดียวนะครับเวลา 10:30 น.จนถึง 11:15 น.นะครับ กรณีที่ท่านเข้าห้องสอบช้าเกินกว่า 20 นาทีนะครับท่านจะไม่มีสิทธิ์การเข้าสอบในวิชานั้นนะครับ ข้อ2นะครับผู้เข้าสอบแต่ละท่านนะครับสามารถเข้าห้องสอบโดยใช้ได้เพียง1 Account เท่านั้นนะครับ อย่างการสอบครั้งที่ผ่านมานะครับบางท่านมีการใช้มากกว่า1 Account นะครับก็คือทางกรรมการผู้คุมสอบจะ remove จนเหลือแค่ Account เดียวนะครับเพราะนั้นในการสอบครั้งนี้ ก็คืออนุญาตให้ใช้1คนต่อ1 Account เท่านั้นนะครับ แล้วก็ผู้เข้าสอบต้องสอบด้วยตนเองเท่านั้นครับโดยมิให้ผู้อื่นดำเนินการแทน ข้อ4นะครับผู้เข้าสอบต้องเตรียมความพร้อมของตนเองทุกด้านครับได้แก่การทบทวนเนื้อหาบทเรียนให้เข้าใจนะครับ การใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับที่มีกล้องแล้วก็เชื่อมต่อระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับที่มีประสิทธิภาพตลอดเวลา โดยท่านต้องดำเนินการตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนการสอบนะครับ ซึ่งสำนักงานขอสงวนสิทธิ์ในการพิจารณาในประเด็นดังกล่าว สำนักงานขอสงวนสิทธิ์บันทึกข้อมูลแล้วก็บันทึกวิดีโอตลอดระยะเวลาการสอบนะครับ ข้อ 6 การตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตและก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องให้พร้อมใช้งานนะเป็น หน้าที่ความรับผิดชอบของผู้เข้าสอบนะครับ ทั้งนี้หากพบปัญหาในการสอบความรู้รวบยอดหรือว่าสอบ IT นะครับก็คือวันจันทร์ที่ 25 เมษายนนะครับ สำนักงานจะไม่มีการให้ข้อเสนอแนะแล้วก็แก้ไขในวันดังกล่าวนะครับเพื่อความสงบเรียบร้อยในการทำสอบนะครับ ข้อ 7 นะครับผู้เข้าสอบจะต้องเปิดกล้องวิดีโอให้เห็นหน้าตรงแล้วก็มุมกว้างตลอดระยะเวลาการสอบนะครับ โดยท่านต้องไม่สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ไม่ให้เบลอหรือว่าใช้ background นะครับ ข้อ 8 นะครับ การสอบครั้งนี้นะครับให้เสมือนว่าท่านกำลังทำข้อสอบในสถานที่ปิดนะครับ ผู้เข้าสอบต้องจัดเตรียมสถานที่เข้าสอบออนไลน์ที่มีความเป็นส่วนตัวนะครับ เพื่อไม่ให้ถูกรบกวนขณะทำการสอบ หากพบบุคคลอื่นปรากฏในช่วงเวลาการสอบสำนักงานจะตัดสิทธิ์ในการเข้าสอบทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่านนะครับ อาจจะทำข้อสอบในสถานที่ทำงาน หรือว่าสถานที่ที่มีบุคคลภายนอกนะครับ อาจจะต้องแจ้งทางบุคคลอื่นนะครับ ให้ทราบว่าท่านกำลังทำการสอบอยู่นะครับ แล้วก็แจ้งไม่ให้มีผู้อื่นมารบกวนในขณะทำการสอบนะครับ ข้อ 9 ไม่อนุญาตให้ใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าอุปกรณ์อื่นใดในระหว่างทำการสอบออนไลน์นะครับ นอกเหนือจากเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานเท่านั้น ยกเว้นกรณีที่ท่านต้องการถ่ายภาพข้อสอบไปปฏิบัติการไอทีนะครับ เพื่อพิมพ์ข้อมูลเหมือนตัวอย่างนะครับ สำนักงานอนุญาตให้ท่านสามารถใช้โทรศัพท์มือถือของท่านนะเพื่อถ่ายภาพไฟล์ข้อสอบได้เท่านั้นนะครับ แต่ไม่อนุญาตให้ท่านใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อการสื่อสารหรือว่าการติดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้อ 10 นะครับ การสอบรวบยอดแล้วก็การสอบปฏิบัติการไอทีนะครับ ผู้เข้าสอบสามารถส่งคำตอบได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ จึงขอให้ท่านนะครับ ตรวจสอบให้ถูกต้องเรียบร้อย แล้วก็ก่อน submit นะครับ ต้อง submit ภายในเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงวันสอบนะครับ ผมก็แนะนำว่า ก็คือคณะกรรมการควบคุมการสอบแต่ละห้องนะครับ จะแจ้งว่าเหลือเวลาสอบกี่นาทีนะครับ ก่อนหมดเวลานะครับ ให้ท่านรีบทำการส่งนะครับ เพราะว่าถ้าท่านส่งหลังระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ก็คือระบบจะปิดทันที แล้วก็ท่านไม่สามารถส่งข้อสอบได้นะครับ แล้วก็กรณีที่ผู้เข้าสอบนะครับ ทำเสร็จก่อนเวลานะครับ ท่านจะต้องอยู่ในห้องสอบจนกว่าจะครบเวลาที่กำหนดในการสอบนะครับ กรณีมีเหตุจำเป็นต้องออกจากนอกห้องสอบนะครับ ต้องแจ้งเจ้าที่ประจำห้องทราบทุกครั้งนะครับ ข้อ 11 นะครับ กรณีที่พบว่าผู้เข้าสอบนะครับ มีพฤติกรรมชัดเจนที่แสดงถึงการทุจริต หรือว่าสอบไปทางทุจริต ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครับ มีการพูดคุยกับบุคคลอื่น หรือว่าปิดกล้องวิดีโอเป็นต้นนะครับ คณะกรรมการควบคุมการสอบนะครับ จะแจ้งเตือนให้ท่านทราบนะครับ ไม่เกิน 3 ครั้ง หากไม่ปฏิบัติตามนะครับ จะเชิญออกนอกห้องสอบทันทีนะครับ และจะไม่ได้รับการพิจารณาให้คะแนนคำตอบ โดยสำนักงานขอสงวนสิทธิ์เพิกถอนระงับ หรือว่ายกเลิกการให้สิทธิ์เข้าสอบนะครับ ทั้งนี้การพิจารณาของกรรมการคุมสอบถือเป็นที่สิ้นสุด ทีนี้ผมขอชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องการสอบในวันจันทร์ที่ 25 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือท่านจะต้องลงทะเบียนเข้าสอบนะครับ โดยกรอกข้อมูลในลิงก์ที่สมศ.จัดเตรียมเพื่อยืนยันตัวตนครับ โดย ใช้ชื่อและก็นามสกุลภาษาไทยของผู้เข้าสอบนะครับ อย่างครั้งที่ผ่านมาบางท่านใช้ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้ท่านกรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยเท่านั้นนะครับ เมื่อกรรมการคุมสอบแจ้งเริ่มทำการสอบนะครับ จะไม่มีการสอบถามใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในการทำสอบนะครับ ผู้เข้าสอบออนไลน์นะครับจะต้องส่งหรือว่า submit ไฟล์คำตอบภายในระยะเวลาที่กำหนดเท่านั้นนะครับ จะไม่มีการมาส่งอีเมล หรือว่าส่งเข้าระบบภายหลังนะครับ อันนั้นก็คือถือว่า ไม่ได้นะครับ เกณฑ์คะแนนผ่านนะครับ ก็คือในการสอบรวบยอดนะครับ จะให้เวลาสอบ 1 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ ท่านสามารถเปิดหนังสือหรือว่าเอกสารอื่นได้นะครับ แต่ไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องมือสื่อสารอื่นระหว่างการสอบ คะแนนเต็มสอบรวบยอดจะคะแนนเต็ม 80 คะแนนครับ เกณฑ์ผ่านก็คือ 70% ขึ้นไปนะครับ ก็คือ 56 คะแนน สำหรับท่านที่สอบภาคปฏิบัติการไอทีนะครับ ก็คือเวลาสอบ 1 ชั่วโมงครับ ก็คือทำงานตามที่กำหนด 1 ชิ้นงานนะครับ คะแนนเต็ม 20 คะแนนครับ เกณฑ์ผ่านก็เช่นกันครับ 70% ขึ้นไปนะครับ ก็คือ 14 คะแนนขึ้นไปนะครับ เกณฑ์การผ่านการฝึกอบรมนะครับ เพื่อคัดเลือกเป็นผู้ประเมินภายนอกสมศนะครับ จะมีอยู่ 3 ข้อ ข้อแรกนะครับ ท่านจะต้องเข้ารับการฝึกอบรมครบตามกำหนดการครับ ก็คือ ผ่านชุดวิชา 101 ถึง 105 นะครับ แล้วก็มีรายชื่อตามประกาศสมศนะครับ เป็นผู้มีสิทธิ์เข้าสอบ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับ เข้ารับการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการตามที่สำนักงานกำหนดนะครับ ก็คือวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งส่วนเล็กๆนะครับ ก็จะต้องมีการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการตามที่กำหนดตามที่สมศแจ้งไปนะครับ ข้อ2นะครับ ต้องผ่านเกณฑ์การสอบรวบยอดนะครับ ก็คือ 56 คะแนนขึ้นไปนะครับ จาก 80 แล้วข้อ3นะครับ ต้องผ่านเกณฑ์การสอบภาคปฏิบัติการ IT นะครับ โดยใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือ 14 คะแนนขึ้นไปจาก 20 คะแนนนะครับ แล้วก็ขอสมศนะครับ ขอสงวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่ไม่สามารถดำเนินการได้ครบถ้วนตามวันเวลาที่กำหนดนะครับ และความไม่สมบูรณ์ใดๆนะครับ ที่เกิดจากผู้เข้ารับการคัดเลือกนะครับ ตลอดจนการทุจริตไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้ถือว่าหมดสิทธิ์ เข้ารับการอบรมแล้วก็การคัดเลือกในครั้งนี้นะครับ โดยสมศนะครับจะยกเลิกการให้สิทธิ์เข้ารับการอบรมแล้วก็คัดเลือกในทันทีที่พบ ทั้งนี้คำตัดสินของสมศถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับ ทีนี้ผมขอยกตัวอย่างครับกรณีที่ห้ามปฏิบัตินะครับ จากการสอบครั้งที่ผ่านมานะครับ อย่างบางท่านนะครับ ก็คือเปิดกล้องไม่เห็นหน้าตรง แล้วก็ ไม่เป็นมุมกว้างครับ เพราะฉะนั้น ท่านจะต้องเปิดกล้องวิดีโอตลอดเวลาในการทำการสอบ แล้วก็ให้เห็นหน้าตรง แล้วก็มุมกว้างนะครับ หรือว่าบางกรณีนะครับ มีบุคคลอื่นปรากฏอยู่ในกล้องนะครับ กรณีนี้ไม่ได้นะครับ ท่านจะต้องทำข้อสอบด้วยตัวท่านเอง หรือว่าอย่างเคสนี้ครับ ก็คือมีบุคคลอื่นมาทำข้อสอบให้แทนนะครับ อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ท้ายสุดนี้นะครับสำนักงานก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีในการทำข้อสอบนะครับ แล้วก็สามารถผ่าน เกณฑ์การพิจารณานะครับ เพื่อเป็นผู้ประเมินภายนอกสมศ ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ